สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเช็คระบบไฟนะครับซึ่งทางเจ้าของบ้านนะครับให้ผมมาเช็คระบบไฟของไฟรั้วนะครับเนี่ยไฟรั้วนะครับคือมันไม่ติดนั่นเองนะครับผมปัญหาก็คือว่าปกติเขาจะมีตัวตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาไว้ประมาณ1 ทุ่มนะครับแล้วก็ประมาณตี 2มันก็ปิด เป็นนาฬิกานะครับเป็นคล้ายๆกับตั้งเวลาไว้นะครับผมปิดเปิดอัตโนมัตินั่นเองโดยควบคุมโดย เวลานะครับผม นี่นะครับแต่ทีนี้มันมีปัญหาว่ามันไม่ติดนะครับผม หลอดไฟก็ไม่น่าจะเสียเพราะว่ามันไม่ติดทั้งเซตเลยนะครับทั้งชุดเลยนะครับเนี่ยไฟรั้วพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตามรั้วพวกนี้ เนี่ย โคมเป็นโคมลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยไป ทั้งหมดเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณ30กว่าหลอดนั่นเองนะครับยาวไปถึงรั้วด้านหลังนะครับทีนี้นะครับเท่าที่ผม ดูจากลักษณะอาการแล้วอ่ะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นจากโคมพวกโคมพวกหลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นทั้งเซตนะครับก็น่าจะเป็นที่ระบบไอตัว timer ตัวตั้งเวลานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับผม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตามมาเลยครับผม เนี่ยเป็นทั้งเซตเลยนะครับ เนี่ยครับก็ ตรงนี้ไปจนสุดรั้วเลยนะครับด้านหลังลึกไปเลยนะครับ ฝั่งละประมาณน่าจะประมาณ30กว่าหลอดได้นะครับผมเนี่ยเป็นแนวไปเลยนะครับคือมันไม่ติดพอถึงเวลาแล้วมันไม่ติดเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับผม ก็ เอาเครื่องมือนิดนึงนะครับ ก็นี่นะครับตู้ control นะ ตู้ control จะอยู่ ตรงข้างในนะครับเป็นริมรั้วด้านในนะครับ พวก timer ชุด control มันนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ก็จะแคบๆนิดนึงครับผม ตามเข้ามาเลย เนี่ย คือที่ผม เข้ามาดูตรงนี้เลยก็เพราะว่ามันเป็นทั้งเซตนะครับ ถ้าเป็นพ่อหลอดหรือว่าโคมหรือว่าอะไรเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดนะครับ เนี่ยตรงนี้ตู้ control เดี๋ยวเราจะแกะดูตรงนี้ก่อนนะครับเป็น timer เป็นนาฬิกานะครับตั้งเวลาไว้นะครับผมมาดูกันเลยครับ มาเลยครับ นี่นะครับก็เป็นตู้ control ครับพื้นที่มันจะแคบนิดนึงนะครับเพราะว่า อยู่ด้านผนังหลังกำแพงด้วยนะครับผมถอดดูกันครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตู้ control มันนะครับ มี2ตู้นะครับ มาดูอีกทีนะครับผมว่า มันจะเป็น เพราะอะไรนะครับผม วันนี้ลำบากนิดนึง นี่นะครับ ตรงนี้เป็น magnetic นะครับผมอ๋อชุดนี้เป็น magnetic นะ นี่นะครับชุด magnetic นั่นเอง อ๋อตรงนี้ ยังไม่ใช่ timer นะครับตรงนี้เป็น magnetic เดี๋ยวเช็คไฟแป๊บนึง อันนี้เป็นไฟที่เข้ามานะครับเนี่ย ลายนะครับสีแดงตรงนี้เป็น neutral นะครับไฟจะเข้าตรงนี้ magnetic นี่นะครับ แล้วก็รอ magnetic ทำงานมันก็จะจ่ายให้กับไอชุดหลอดไฟรั้วทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ magnetic ไม่ทำงานเพราะว่ามันต้องรอการสั่งงานของ timer นะครับผมตัวนาฬิกาตัว timer นั่นเองนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ไฟจ่ายตู้นี้น่าจะเป็นตู้ timer นะครับนาฬิกานั่นเอง นะครับเนี่ยพอไฟจ้ำจากไฟเนี่ยตรงนี้มีไฟนะเห็นไหม จ้ำเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็จ่ายออกมาให้กับ ไฟตรงนี้ยังไม่มีไฟเนี่ย เป็นคอยของ magnetic นะครับก็คือมันไม่ทำงานเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตรงนาฬิกาเดี๋ยวเราถอดนาฬิกาตรงนี้ดูนะครับเนี่ยตู้น่าจะอยู่ในตู้นี้แหละครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมถอดน็อตก่อน ก็ตัว timer นี่ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับเดี๋ยวผม ค่อยอธิบายอีกทีนึงนะครับ หล่นครับเดี๋ยวแกะใหม่ พื้นที่มัน ลำบากนิดนึง นี่นะอ๋อนี่นะครับเห็นไหม ตัวนี้เป็นตัว timer นะครับเนี่ย นี่นะครับตัว timer ตั้งเวลานั่นเองปิดเปิดนะครับ นี่ลองแกะดูก่อน นี่นะครับเห็นไหม สีแดงมันเป็นเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นตัวเลขบอกนะครับว่า จำนวนชั่วโมงมันนะครับเวลาเหมือนนาฬิกานั่นเองนะนี่1 นาฬิกานะครับ เนี่ย เห็นไหม2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 6 17 18 19จนถึง24นะครับคือ24ชั่วโมง หรือว่า24นาฬิกานั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาตั้งไว้ที่นี่นะครับเห็นไหม ตัวสีแดงเนี่ยมันจะมีคำว่า on อยู่นี่นะครับ on on นะครับ on คือเปิด นะครับเขาตั้งเวลาไว้ที่19นาฬิกาก็คือ1 ทุ่มนะครับตั้งเวลาเปิดไว้ ส่วนสีขาวตรงนี้นะครับมันจะมีตัวหนังสือเขียนเล็กๆติดตรงนี้นะครับว่า off นะครับ สีขาวคือ off นะครับคือปิดนั่นเองครับประมาณเลข2ก็คือตี 2นะครับเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3นะครับเห็นไหมนาฬิกาก็ นาฬิกาของผมเห็นไหม นี่ ตอนนี้15 นาฬิกาก็คือบ่าย 3นะครับเนี่ย ไอตัวหมุนเนี่ย เห็นไหมมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เข็มลูกศรลงชี้ว่า15 นาฬิกาตอนนี้ก็บ่าย 3นะเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ คือ หลักการทำงานมันก็คือว่านาฬิกามันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยต้นสีแดงมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะหมุนไปเรื่อยจนถึงตรงนี้นะตำแหน่งเนี้ย มันจะเป็นกระเดื่องเป็นเฟืองสวิตช์นะครับไอตัวสีแดงจะไปกดสวิตช์ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับ พอตัวสีขาวนะหมุนไปจนถึงเวลาประมาณตี 2เนี่ยตัวสีขาวมันก็จะไปปลดล็อกก็คือไปปิดกระเดื่องหรือว่าปิดเป็นไอ สวิตช์ล็อกมันนั่นเองนะครับตัวล็อกมันนั่นเองเป็นกระเดื่องเป็นสวิตช์นั่นเองนะครับคือกดตัวนี้ทำให้ปิดการทำงานนั่นเองนะครับหรือตั้งเวลาอัตโนมัติโดยใช้นาฬิกาตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว test นะครับ on off เนี่ยนี่ หมุนได้นะครับผมลองหมุนดูนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมเช็คดูนะครับว่าไฟไปหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมไฟไปจ่ายไปที่คอย จ่ายให้ magnetic ทำงานแล้วนะครับเนี่ยนะเห็นไหม magnetic ทำงานแล้วนะตรงนี้นะครับเนี่ยมันบุ๋มเข้าไปเลยนะครับทำงานแล้ว เนี่ยไฟจ่ายเข้าคอยนะครับเห็นไหม นี่ไฟจ่ายเข้าคอยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง test อีกทีนะครับ นี่ magnetic อยู่ทำงานนะครับไฟตัวนี้ไม่มาแล้ว นี่เห็นไหม ไฟไม่มาแล้วนะครับ พอหมุนอีกรอบลอง test การทำงานนะผมหมุน on นะครับ นี่ magnetic ทำงานนะครับ นี่ไฟตรงนี้มีแล้ว เห็นไหมครับ แสดงว่าชุด magnetic เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเนี่ยไฟจ่ายมาแล้วนะครับเห็นไหม ไฟจ่ายมาแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมขึ้นดูนะ ลองดูนะครับ สังเกตไฟหลอดนั้นนะครับ สังเกตที่โคมไฟสีดำหลอดนั้นนะครับมีต้นไม้บังนิดนึงนะครับนี่นะตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับสั่งให้ magnetic ทำงานดูนะครับ ตรงพุ่มไม้นะเห็นไหมครับแสงไฟนั่นแหละแสดงว่าหลอดไฟทำงานแล้วนะครับเห็นไหม เดี๋ยวสังเกตตรงนี้ได้ดีๆนะครับเนี่ยตำแหน่งประมาณพุ่มไม้นะครับแสงไฟมันก็สะท้อนอยู่ตรงนั้นนะผมสั่งปิดแล้วนะครับเห็นไหมดับ ติด ดับ ติด ดับ แสดงว่าตรงนี้นะผม test manual นะครับ test manual ก็แสดงว่าหลอดไฟระบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม test manual ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าทำไมมันไม่ ทำงานนะครับเพราะว่าตรงนี้เท่าที่เคยซ่อมมานะครับมันมีปัญหาตรงที่ว่า ไอ้ตัว ไอ้เนี่ยนะ ตัวสลักมันเนี่ยตัวต่อเนี่ยนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจเรียกอะไร นะครับเนี่ยนะ มันมีปัญหาบ่อยมากนะครับเวลาใช้งานเป็นนานๆตัวนี้มันจะกรอบ ไอตัว นี่นะครับเห็นไหม สังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับใช้ไปนานๆเนี่ยตัวนี้มันชอบหัก เท่าที่เคยซ่อมมานะครับตัวนี้มันหักนะครับเนี่ยกระเดื่องมันเป็นเดือยออกมาเนี่ยเพื่อเอาไปปลดล็อกเอาไปดัน ล็อกสวิตช์นั่นเองนะครับเนี่ยตัว on นะครับผมเดี๋ยวผมจะดูตัวนั้นว่ามีปัญหาอะไรจริงหรือเปล่านะครับ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ต้องลองถอดมาเช็คนะครับ เห็นไหมครับ ไอตัวเดือยตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันหักนะครับ เนี่ย ตัวเดือยตรงเนี้ย ยื่นออกมาตรงนี้มันหักเห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัว on เดี๋ยวผมดูให้เอาอีกตัวให้ดูนะครับ เห็นไหม ต่างกันนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวดีตัวนี้ที่มันหักไปนั่นเองนะครับเนี่ย มันก็เลยนะครับไอตัวนี้มันจะเป็นตัวดันเฟืองชุดสวิตช์ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นกระเดื่องตรงนี้ นะครับ เนี่ยข้างบนเนี่ยพอมันหมุนไปไอตัวเนี้ย เนี่ย ที่ยื่นออกมานะครับมันจะไปดันในชุดสวิตช์นั่นเองนะครับทำให้ on แต่ตัวนี้มันหักนะครับตัวนี้มันหักมันทำให้ ไม่สามารถ on ได้นั่นเอง นะครับเนี่ย โอเคนะครับก็คือเป็น ชัวร์ๆเลยนะครับตัวนี้เสียนะครับผมไอตัวสีแดงเนี่ย นะครับกระเดื่องมันหักนะครับผมเนี่ย ก็ ผมเปลี่ยนไปเลยนะครับมันมี spare ให้อยู่แล้วเนี่ย อุ้ย ก็ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมเลยนะครับเนี่ยนะ ตอนนี้เองเนี่ย นะครับเปลี่ยนในตัวนี้ไปเท่านั้นเองนะครับตัวกระเดื่องนี่มันหักเนี่ยนี่ครับ สาเหตุเลย หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าทำไม มันไปต่อตรงไหนนะครับเดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆนะครับผม อึ๊บ เนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเฟืองเป็นกระเดื่องตรงนี้นะเวลาตัวนี้เขี้ยวตัวนี้มาดันเนี่ยตรงนี้มันก็จะโดน ดันไปเห็นไหมครับเนี่ยสังเกตนะผมลองเมนนวลดูนะ เห็นไหมเอ่ย ดูนะเนี่ยนะ สังเกตนะครับไอตัวสีแดงพอมาถึงปุ๊บมันจะไปดันในตัวเฟืองเป็นกระเดื่องตรงนี้เห็นไหมนะเริ่มดีละเริ่มดีละ นี่เห็นไหมครับ มันจะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะพอถึงทุ่มนะครับ แล้วก็พอไอตัวปิดอ่ะมันจะมีตัวกระเดื่อง2ชุดนะครับตัวเฟืองเนี่ย2ชุด ไอ้ด้านล่างนี่จะเป็นไอตัวปิดนะครับตัวขาวๆนะจะเป็นตัวปิดตัวบนเนี่ยสังเกตว่าตัวขาวกับตัวแดงเนี่ย มันกระเดื่องมันจะต่างกันนะครับมีระยะมันต่างกันนะครับเนี่ย นี่มันจะหมุนไปเรื่อยไหม เนี่ยนะครับเป็นเฟืองนะครับไปเรื่อยๆนะมันจะตัวเนี้ยสีแดงนี่มาถึงตรงนี้นะมันจะไปดันสวิตช์นั่นเอง เห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้เลยนี่ สาเหตุก็คือว่านะครับ โอเค สาเหตุนะครับที่เจอก็คือว่านี่ครับไอตัว สีแดงนี่แหละครับเนี่ย หักไปนะครับ โอเคผมเปลี่ยนไปก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเพราะดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหา อะไรนะครับเพราะว่าเกิดจาก ตัวนี้นะครับเจอบ่อยนะครับเวลาไปซ่อมนะครับเพราะว่าไอตัวนี้มันชอบหักนะครับ โอเค นะครับผม เดี๋ยวผมปิดประกอบฝานะครับ ก็โอเคแล้วตรงนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับมาเช็ค หลอดไฟรั้วนะครับก็เป็น timer นั่นเองนะครับตรงนี้ ตัวกิ๊บมันเนี่ยครับ ก็เป็นสาเหตุที่ตัวนี้ที่มันหักนะครับดูแล้วนะครับเจอบ่อยอยู่ตรงนี้ ก็สำหรับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับผม ก็ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify นะครับเพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับและขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม